สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะเราจะมานับจำนวนรูปสามเหลี่ยมรูปเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในรูปสามเหลี่ยมรูปใหญ่เนี่ย ภาพใหญ่นี้นะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะ ด้านฐานนะมีห้าเส้น ด้านนี้ก็มีห้าเส้นด้านนี้ก็มีห้าเส้น มีรูปสามเหลี่ยมเล็กๆนะ ในนี้ทั้งหมดกี่รูปนับเฉพาะที่นะฐานอยู่ด้านล่าง ปลายแหลมอยู่ด้านบน เนี่ยสามเหลี่ยมสีเขียวนี่ใช้ได้ สามเหลี่ยมสีเหลืองนี่ใช้ได้สามเหลี่ยมสีฟ้านี่ใช้ได้ แต่ถ้าสีขาวเนี่ยนะเนี่ยด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ปลายแหลมอยู่ด้านล่างอย่างนี้ไม่นับนะ เพราะฉะนั้นการนับรูปสามเหลี่ยมที่จุดยอดอยู่บนเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีสูตรเป็นอะไร เอาอย่างง่ายก่อนนะ ฐาน มีเส้นเดียวนะ เพราะฉะนั้นรูปสามเหลี่ยมซึ่งฐานอยู่ด้านล่างปลายแหลมอยู่ด้านบนก็มีหนึ่งรูปเท่านั้น สามเหลี่ยมด้านเท่านะฐานมีสองเส้น มีรูปสามเหลี่ยมปลายแหลมด้านบนนะความยาวด้านหนึ่งหน่วยรูปที่หนึ่งรูปที่สองรูปที่สาม ความยาวด้านสองหน่วยก็รูปที่สี่ มีทั้งหมดสี่รูป สามเหลี่ยมด้านเท่านะฐานมีสามเส้น เราก็มาแจงนับกันนะ สามเหลี่ยมนะความยาวด้านหนึ่งหน่วยรูปที่หนึ่งรูปที่สองรูปที่สาม สี่ ห้า หก ความยาวด้านสองหน่วยนะหนึ่ง สอง สาม ความยาวด้านสามหน่วยมีรูปเดียว รวมแล้วก็มีทั้งหมดสิบรูป ถ้าจำนวนด้านมากขึ้นนะการนับ นะโดยการแจงนับก็จะเสียเวลาอาจจะนับไม่ครบถ้วน เราจะนับเป็นสูตรแล้วนะหาสูตรในการนับกัน นะสูตรในการนับนะมีสองวิธีนะวิธีที่หนึ่งใช้ recurrent relation แล้วก็หาผลเฉลยของ recurrent relation บันทึกคลิปให้ดูแล้วในคลิปหมายเลข ห้าร้อยห้าสิบ แต่ในคลิปนี้เนี่ยเราจะดูสมในแบบหนึ่งต่อหนึ่งกับลำดับของตัวเลขสามตัว เนี่ย สามเหลี่ยมรูปเล็กๆที่อยู่ในนี้แม้แต่รูปใหญ่ก็ตาม จะสมในกับลำดับของตัวเลขสามตัวเนี่ย เพราะเราก็เติมนะตัวเลขมาช่วยในการนับกันนะ เดิม ฐานมีสามเส้น ด้านนี้ก็มีสามเส้นด้วยหนึ่ง สอง สาม เราก็เติมนะลากนี่มาเส้นที่หนึ่ง อันนี้มาสอง อันนี้โยงมาสาม สี่ ห้า นะก็บอกว่าเส้นแนวนอนแนวนอนแนวนอน แนวทะแยงแนวทะแยง นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวเลขห้าตัวนี้สมในกับรูปสามเหลี่ยมดูยังไง อ่ะมาดูกันนะสามเหลี่ยมสมในแบบหนึ่งต่อหนึ่งกับลำดับของตัวเลขสามตัว ตัวอย่างเช่น สามเหลี่ยมรูปนี้นะ เลขหนึ่ง ลากเส้นทะแยงสีแดงลงมา เลขสอง นะเลขสาม มีจุดมุมร่วมกันเห็นไหม มันรูปสามเหลี่ยมสีฟ้านี้สมในกับลำดับของตัวเลขหนึ่ง สอง สาม เลขหนึ่งทะแยงเข้ามา เลขสองทะแยงลงมาตัดกับเส้นแนวนอนสอง สาม เกิดเป็นรูปนี้นะ ก็ดูฐาน ดูจุดนี้ สามเหลี่ยมสีฟ้าสมในกับลำดับหนึ่ง สอง สาม เลขหนึ่งทะแยงลงมาแล้วนะ เลขสองทะแยงลงมา เลขสี่ ขนานลงมาแนวนี้จุดมุม เพราะสามเหลี่ยมสีเขียวอันนี้สมในกับลำดับหนึ่ง สอง สี่ เลขหนึ่ง แนวทะแยงลงมาแล้ว เลขสาม แนวทะแยงลงมาแล้ว นะเลขห้าแนวนอน สามเหลี่ยมสีฟ้านี้สมในกับลำดับตัวเลขหนึ่ง สาม ห้า สามเหลี่ยมรูปนี้นะสมในกับอะไรเราก็มองย้อนว่า เส้นนี้ทะแยงไปเจอเลขสอง จุดมุมมาจากสี่กับห้า เพราะสามเหลี่ยมรูปนี้นะ สมในกับลำดับของตัวเลข สอง สี่ ห้า นะเพราะถ้าเราให้สอง สี่ ห้ามาก่อนเราก็ดูเลขสองทะแยงลงมา สี่ ห้าจุดมุมที่นี่ ก็เกิดรูปสามเหลี่ยมสีชมพู อันนี้เรียกว่าสมในกันแบบหนึ่งต่อหนึ่ง นะก็ดูภาพนี้นะถ้าบอกว่าสามเหลี่ยมสีเหลืองเกิดก่อนก็แนวนี้เลขหนึ่ง จุดมุมมาจากสี่กับห้า ลำดับตัวเลขก็หนึ่ง สี่ ห้า ถ้าลำดับตัวเลขเกิดก่อนหนึ่ง สี่ ห้าเลขหนึ่งเราก็ดูแนวทะแยง สี่ ห้า สี่ทะแยงลงมาตัดกับเลขห้าแนวนอนที่จุดนี้ เกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมละ อันนี้คือมองสมในหนึ่งต่อหนึ่งระหว่างรูปสามเหลี่ยมกับลำดับตัวเลขสามตัว สามเหลี่ยมนะที่เกิดจากนะจุด นะ เลขหนึ่งแนวทะแยงลงมา นะเลขสามเลขห้า ตัดกันที่นี่เกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมสีเขียว เพราะการนับจำนวนรูปสามเหลี่ยมนะสมในแบบหนึ่งต่อหนึ่งกับลำดับของตัวเลขสามตัว เพราะแต่แทนที่เราจะนับนะสามเหลี่ยมจริงโดยการแจงนับ เราไปดูว่าลำดับตัวเลขสามตัวโดยที่เลขสามตัวนั้นมีค่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะก็ตรงกับหลักการนับว่าเลือกของสามสิ่งจากห้าสิ่ง ทำได้ห้าเลือกสามวิธี ห้าเลือกสาม ห้า factorial หารด้วยสาม factorial สอง factorial คำนวณแล้วก็เป็นสิบ แปลว่าในรูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะ มีสามเหลี่ยมที่ปลายแหลมอยู่ด้านบน สิบรูป กรณีทั่วไปนะสามเหลี่ยมด้านเท่านะฐานมีทั้งหมด n เส้น เราก็เพิ่ม นะสองเส้นนะเส้นนี้ เพิ่มปลายด้านนี้ก็แปลว่าบวกไปอีกสองนะ การนับจำนวนสามเหลี่ยมเราก็นับลำดับของตัวเลขแทนนะ จำนวนสามเหลี่ยมจะมี จำนวนเท่ากับนะการเลือกตัวเลขนะ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม จาก ตัวเลขหนึ่ง สอง สาม ถึง n บวกสอง นะมีของ n บวกสองสิ่งแตกต่างกันเลือกมาสามก็ n บวกสองเลือกสาม นะจะใช้สูตรนี้ หรือกระจายแล้วเป็นพหุนาม n คูณ n บวกหนึ่งคูณ n บวกสองส่วนหกก็ได้ นะ เพราะการหาสูตรนะจำนวนของสามเหลี่ยมซึ่งปลายแหลมอยู่ด้านบน จุดยอดอยู่ด้านบนนะ มีวิธีทำอยู่สองวิธีนะ ใช้สมในแบบหนึ่งต่อหนึ่ง อธิบายในคลิปนี้ หรือจะใช้ recurrent relation และหาผลเฉลยก็ได้บันทึกคลิปไว้ให้ดูแล้วในคลิปหมายเลข ห้าร้อยห้าสิบนะ ตัวอย่างประยุกต์ใช้งานนะสามเหลี่ยมด้านเท่านะ มีความยาวด้านห้าหน่วย ในภาพนี้มีรูป สามเหลี่ยมทั้งหมดกี่รูป ห้า บวกสองเลือกสาม เจ็ดเลือกสาม เจ็ด factorial หารได้สาม factorial หารได้สี่ factorial คำนวณแล้วก็เป็นสามสิบห้า นะเพราะฉะนั้นการนับ จำนวนรูปสามเหลี่ยมรูป เล็กๆในรูปใหญ่เน้นเอาเฉพาะฐานขนานกับพื้นปลายแหลมอยู่ด้านบน เราก็ใช้สูตร นะ n บวกสองเลือกสามก็จะได้คำตอบเร็วขึ้น สนใจการนับนะ จะสมในแบบหนึ่งต่อหนึ่งหรือ recurrent relation และหาผลเฉลย ในการนับแบบอื่นๆก็ติดตามได้ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ